ไปต่อกันที่ปัญหาขยะค่ะที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ปัญหาที่ว่านี้ก็คือปัญหาบ่อขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่ ตอนนี้เหลือที่ว่างสำหรับฝังกลบแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ประเมินว่าไม่น่าจะเกินสิ้นปีก็จะเต็มอีกแล้วค่ะ แล้วก็ในรอบพื้นที่เนี่ยมีน้ำมีสีดำนะคะ ตรงนั้นก็สร้างความกังวลให้กับประชาชนด้วยค่ะ ภูเขาขยะกองขนาดนี้นะคะเป็นของเทศบาลนครหาดใหญ่ตั้งอยู่ในเขตตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มองเห็นเป็นภูเขาสูงเทียบเท่าอาคาร3ชั้นทางเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่าต้องใช้จุดที่ยังเป็นที่ว่างเหลืออยู่แค่เล็กน้อยเนี่ยเป็นพื้นที่ฝังกลบวันละกว่า200 ตันทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้มีการนำขยะเข้ากำจัดไปที่โรงไฟฟ้าขยะหาดใหญ่ซึ่งโรงไฟฟ้านี้ดำเนินการโดยเอกชนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะแต่มีการปิดปรับปรุงไปชั่วคราวขยะก็เลยไม่มีที่ไปก็ต้องมาหาแนวทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ซึ่งนอกจากขยะแล้วเนี่ยค่ะน้ำมีสีดำนะคะไหลออกมาจากการหมักหมมของขยะไหลลงสู่คูระบายน้ำที่เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ มีความพยายามที่จะทำคูระบายน้ำกั้นไม่ให้น้ำเนี่ยไหลลงไปในที่ดินของชาวบ้านบริเวณข้างเคียง ยังไม่วายมีปัญหากลิ่นเหม็นด้วยนะคะจากขยะก็พยายามฉีดพ่นน้ำยากำจัดกลิ่นอย่างต่อเนื่องลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนโดยรอบแต่หลายๆคนนะคะก็ยังกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าเห็นแบบนี้ค่ะ ประเมินว่าจุดที่ทำการกำจัดขยะบริเวณนี้ฝังกลบขยะได้ในอีกประมาณ2เดือนเท่านั้นเองเทศบาลนครหาดใหญ่ก็อยู่ระหว่างการประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงนะคะจะไปหาสถานที่ที่ไปกำจัดขยะมารองรับเพิ่มเติมค่ะ